สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Nurse Nice Stories นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
จังหวัด
แล้วว่า
แอบดูด้วย
ศรีนครอยุธยา
<laughs> โอเค นี่วัดใหญ่ชัยมงคล
อันนี้นะคะก็จะเป็นพระนอนนะคะ
ไหน โอเคพระนอนนะคะ
โอ้
องค์ใหญ่มากนะคะ
พระใหญ่มากเลย
ไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปไหว้ข้างในกันค่ะ
อืม
เห็นไหม ไหนไปไหนล่ะคะ ไหนหลุดกล้องไปแล้วค่ะ
ในลึกกล้อง
เอ๊ะอยู่นี่เองโอ้โห นี่น้องไหน
อุ้ย แม่
นี่
แม่ขอ
พระนอน
ก็คือ
โอเค เดี๋ยวแม่จะถามนะ เมื่อกี้เราไปเข้าไปไหว้พระนอนกันมาเนาะ อยากรู้ว่าพระนอนเป็น พระประจำวันอะไร
วันอังคาร วันอังคารค่ะ
เก่งมาก
ค่ะจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
ที่
ที่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ที่ <laughs>
แต่ที่รู้ๆก็คือหนูมองไม่เห็นค่ะเพราะหนูตัวเล็กหนูก็มองไม่เห็น
อยู่ข้างบนเจดีย์ นะคะ อันนี้ข้างๆคนเยอะนะคะ เราเลยไม่ได้ถ่ายมาเนาะ
มาอีกตัวหนึ่ง มีคนเอาเหรียญเข้าไปในนี้
เลย <laughs>
เหรียญค่ะเหรียญอยู่ในบ่ออะไรก็ไม่รู้นะคะมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถ่ายข้างๆก่อนนะ
เดินตามแม่ โอ้มันแม่เอาหนูหน่อยไม่ได้เหรอ
อ่า
แม่หนูขึ้นไม่ได้ คุณต้องปีนเลยค่ะ ขึ้นไม่ได้
โอเค เดี๋ยวได้ไม่ปีน ขึ้นวนรอบแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังลง เด็กลงกันไม่รอแม่นะคะหนีไปแล้ว
น้องขอดูใช่ไหม
เด็กๆตื่นเต้นอะไรกันนะ
เต่าค่ะ มันมีตัวอะไรไม่รู้
ซูมก่อนให้ซูมก่อน
ตัวอะไรคะ
อ๋อเต่าอยู่บนขอนไม้เหรอ
น้องเต่ามานี่
จะเรียกเขาขึ้นมาได้ยังไง
ว้ายน้องเต่าหนูมาจากไหน อะไรนะ อะไรนะ ลอยมาเหรอ
คนอะไรคุยกับเต่า
น้องเต่าบอกว่าน้องเต่าลอยมา
<laughs>
น้องเต่าหนูลอยไปกับพี่เจได้ไหมล่ะ
อืม
แล้วหนูว่าพามาตุ๊ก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 เลยอะ
น้องเธอเป็นอะไรนะ คุยกับเต่า
แล้วหนูก็จะจบหมดวันแล้วจ้ะ
เป็นคนที่คุยกับเต่าได้
พี่เนิร์ด หรือว่าน้องเต่าเสียแล้ว น้องเต่ามาทำแบบนี้
ล้อเลียนเต่า
น้องเต่า ไปอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือพี่เจอน้องเต่าสองตัวค่ะ
โอเค
นั่นไงตัวนั้นอ่ะตัวนั้นมันว่ายน้ำอยู่พี่เนิร์ด
โอเค โอเคไปพ่อไปแล้ว
ไปตามแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัด พนัญเชิงวรวิหาร
วี วีวี
เป็น
นะคะ
วี
พระอารามหลวงชั้นโทนะคะ
อันนี้คืออาหารปลาค่ะเราจะมากินกันนะคะ
ไม่ใช่ละเมื่อกี้เราแวะซื้ออาหารปลามาเนาะแต่แรกเราจะซื้อสีสีนี่ร้อยหนึ่ง
ใช
แต่แม่ค้าบอกว่าให้เอาหลากหลายค่ะก็เลยได้อันนี้
่ อันนี้
แล้วก็มีขนมปังอยู่กับพ่อเนาะแล้วก็เขาแถมห่อเล็กนี้มา ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระแล้วก็ไปให้อาหารปลากันโอเค let's go
ไอ้งั้นขอให้อันนี้ด้วยได้ไหมคะเราก็จะมาให้กันอาหารปลา
ตอนนี้นะ
ใช่
ไปเลย
ระวังตกน้ำนะ
มาเราลองทางนี้เกินบ้างนะ นี่มีปลากินมาแล้ว ปลากินขนมปัง อืมแม่ให้ขนมปังไหม ไหนลองให้ขนมปังสิ
อืม นี่
อันนี้วางไว้วางไว้เลย
นี่ก็อาหารก็จะมี
วางไว้เลยพ่อ
อาหารเม็ดไหนนะอาหารเม็ดอยู่ไหนนะ
นี่ เอาไปเลย
นี่อาหารเม็ดนะคะขนมปังข้าวโพดแล้วก็
นี่เลยใช้ใช้ขนมปังอันเดียวกันเลย
ครับ
เพราะว่ามันใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวพี่ฉีกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ใครจะกิน ใครจะกินมาเล
ใครจะกินอันนี้ เอาไป
ย
เรียกเรียกปลากิน
เว้ย แม่หนูให้อันนี้ไปเลยนะ
ได้
แล้วก็บายบาย เอาข้าวโพดมา
กลับมา
เอาข้าวโพด เอออยากได้ เอาโพด อืม
ไหนระวังตกน้ำลูก
จะตายเลย
โอเคเดี๋ยวให้เด็กๆให้อาหารปลาก่อนนะคะ
ไหนลองให้น้อง น้อง ไม่ให้ไปเลยทั้งแผ่นเลย
มามาสิ
โอ้ปลาตรงนู้นเยอะมากเลย
ใช่ไปโยนไปไกลๆ
โยนไกลได้แค่นี้
<laughs> ไนท์ระวังตกลูก
นี่โยนไปแบบนี้เลยค่ะ ผมไม่เกรงใจใครเลยค่ะ ตอนนี้ เนี่ย ลงไป
เยี่ยม
กลัวแต่เจ้าไนท์จะตกน้ำเนี่ย
เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อเจ้าหนู นี่ปลาลงมา
เห็นดีหมดเลยนะ
เพื่อจะโยนไปท้องแผ่นเลยนะ
เยอะมาก
ทุกคนดูนะ
ให้มันก่อนก็ได้
ไม่ได้
ตามรอย ตามรอยอืมฉีกให้มันก่อน มันจะได้กินง่ายๆ
ลมแรงนะคะพัดพัดมาริมนี้หมดเลยเราโยนไปข้างนอกเขาก็เข้ามาริมนี้
ไปเลย
แม่ต้องดึงแม่ดึงเสื้อในไว้เพราะว่า
เดี๋ยวไม่ตก
เดี๋ยวไนตกน้ำ
ไม่ดูดิไปเลย ไม่โดน
ใช้เวลาพักใหญ่ๆนะคะตอนนี้หมดไปสองอย่างละเหลือแต่ข้าวโพดนะคะ นกมาเต็มเลย ระวังตกไหนระวังตก เสียงเรือขน
ว่ายตก
ใช่
เมื่อกี้ที่พี่โยนไปมันคงติดติดพอดี ไปเลยนะ ว้าว
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ลงไปจับเลยนี่ ไปลงไปเลย
เออพอให้ลงไปจับเอาป่ะจับไหม
ไม่เอา
ว่ายน้ำเป็นหรือยัง
ไม่เป็นค่ะ
ยังไม่ค่อย
ได้ลองไปว่ายหัดว่ายน้ำนะ เปล่า เที่ยวทะเลทะเลก็ได้ว่ายน้ำ
ปลายังไม่ตก ไง เรือมันปลามันไปทางนู้นแล้วอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาหนีเมื่อกี้ไงลูก เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวปลาก็มา เห็นไหม
ไปไปไป
ไป แข่งกัน
ไป
นี่ดูเรือขนทรายนะคะ ขบวนยาวอยู่นะคะ ใช่
โก้
โอเค เดี๋ยวคนเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเรารีบให้อาหารปลา เดี๋ยวเราไปล้างมือกันนะคะ โอเค โอเค
แล้วก็จะไปไปไหน
ไปไหว้พระก่อนจ้า โอเคค่ะ
ขั้นตอน
มันต้องล้าง
ในเราจะ อาหารปลาเสร็จก็จะมาล้างมือนะคะ ต่อแถวล้างมือ
โอ้ยนาง
เรือขนทรายเมื่อกี้ตั้งแต่เราลงไปอาหารปลาจนตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ยังไม่จบขบวน ยาวอยู่
แม่ในล้างมือเจ็ดขั้นตอน
โอเค ล้างมือเจ็ดขั้นตอน
เนี่ยค่ะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้า
โอเค
ฟรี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 
ตอนนี้นะคะเราอยู่วัดที่สามแล้วแล้วก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
วัดอะไรคะวัดนี้
วัดเกาะแก้วค่ะ
วัดเกาะแก้วนะคะ นี่หลวงพ่อทันใจนะ เราไหว้พระเรียบร้อยแล้ว
แม่น้องแมวตามมา
แล้วก็น้องแมวตามมาด้วยหนึ่งตัวค่ะ
ว้าย
แมวอยากเล่นกับไนท์ก็เมื่อกี้นะคะ
รูปได้ไหมอ่ะ
ตอนที่อยู่วัดพนัญเชิงเนาะ เรา เราไปไหว้พระ
ตามมาด้วยตามด้วย
ซึ่งประตูวัดปิดแล้ว
อืม
<laughs> โอเค อันนี้นะคะ หลวงพ่อทันใจนะคะ ไหว้พระขอพรเรียบร้อย
อ่า
แมว
นี่
เสร็จแล้วค่ะ
ตามมาหนึ่งตัว
โอเค
พี่น้ำมันอยู่หลังพี่น้ำนะเนี่ย
ได้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย